ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ และไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับรถคันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถยนต์ฟ้าใส เรารู้สึกดีใจที่คุณมาเยี่ยมชมช่องของเรา คลิปนี้มีรถเก๋งขนาดเล็กมาให้ทุกท่านได้รับชมและพิจารณาจะเป็นรถอะไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ รถยนต์ Ford Fiesta เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสอง ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท น่าสนใจมาก โดยเฉพาะเครื่องเกียร์ดีและแอร์เย็น รถพร้อมใช้งานและเล่มชุดโอน พร้อมภาษีปี หกสิบแปด ถ้าคุณสนใจและต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หก ศูนย์ สาม หก สอง สอง เก้า หรือไปดูรถที่อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา เพื่อตรวจสอบสภาพรถและรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจซื้อค่ะ ถ้าหากว่าท่านสนใจรถคันนี้ ขอให้ท่านโทรติดต่อกับเจ้าของรถโดยตรงเลย ตามเบอร์ที่ลงไว้นะคะ ห้ามโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้น จนกว่าท่านจะเห็นรถด้วยตัวท่านเองด้วยความปรารถนาดีจากช่องรถยนต์ฟ้าใสค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ